หลวงตาคะแล้วนะ สถานการณ์ปัจจุบันการสร้างบุญสร้างบารมีที่ง่ายที่สุดล่ะคะ
สวดมนต์ฮะ จริงสวดมนต์จริงๆนะ สวดมนต์ที่ไหนผีมาที่นั่น <laughs> จริงแน่นอนถ้าไม่กลัวผีนะ หลวงปู่ท่านบอกยุคนี้ให้คบกับผีไว้อย่าไปคบกับมนุษย์ มนุษย์เนี่ยปากว่าตาขยิบมันไม่แน่นอนแต่ผียังไงก็ช่วยเราแน่นอน 1,000,000%วันนี้ยังเจอพวกคนหนึ่งเลย เวลามันขออะไรมันขอเทวดา มันไม่ขอกับมนุษย์เรื่องธุรกิจเรื่องอะไรก็จะขอกับเทวดา เทวดามันก็ ไปหามนุษย์อีกทีนะ ผ่านเทวดาไปมนุษย์ พอเทวดาเทพพรหมทั้งหลาย
ค่ะ
ไม่ต้องไปกลัวหรอกผีอ่ะ เรากับผีอะไร เวลาตายก็เป็นผี <laughs> เวลาไปกับผีเนี่ยมันมีความรู้สึกรู้ว่า เวลาเราเดินไปไหนมันมีความรู้สึกมันเดินข้างล่างมันข้างหลังมันข้างหน้า มันเป็นความรู้สึกอะ
ค่ะ
ลองเดินมืดๆเนี่ยมันจะขนลุกอะทีแรก พอไม่กลัวเนี่ยมันจะมีความรู้สึก ความรู้สึกตรงนั้นน่ะ มันจักหยาบรู้ป่ะ ในอนาคตถ้าไม่กลัวถ้ามันเพลินจริงๆอะ ความรู้สึกมันจะรู้เลยว่าผู้หญิงผู้ชายเทวดาชั้นไหนเป็นพรหมหรืออะไรมันจะรู้สึก มันเป็นความรู้สึกเข้าใจไหม เขาเรียกว่านามธรรม นามธรรมเนี่ยคือความรู้สึก รูปธรรมคือนามธรรม เวลาเรามองเห็นพระเนี่ยตาเห็นรูปใช่ไหม จิตเราสัมผัสนามธรรมคือความรู้สึกในรูปอย่างรูปหลวงปู่เรา มองปั๊บเนี่ยถ้าคนมองบ่อยๆเนี่ยรูปท่านจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา รูปท่านไม่เปลี่ยนจะขึ้นบารมีท่านเปลี่ยนคือนามธรรม เข้าใจไหมเนี่ย ถ้าเข้าใจได้เนี่ย ถ้าท่านเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยท่านเรียกว่าโทรจิตกับท่านได้เลยครับ ใหม่ๆก็จะผิดๆถูกๆนานๆเข้าถูกเลยนะฮะ
ขยิบตานี้ถือว่าได้แล้วไหมคะ
ได้แล้วฮะ สัมผัสนามธรรมในรูปธรรมแล้ว เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจะได้ถามได้เลย ถามบ่อยๆถามวันนี้ หนูจะเป็นยังไง ได้ทรัพย์ไหมอะไรประมาณเท่าไหร่อะไรประมาณนี้มันจะเป็นความรู้สึก ผัวหนูไปไหนหลวงพ่อไม่มาเนี่ย มันจะเป็นความรู้สึกมันมีธุระเดี๋ยวมันมา
ค่ะ
เดี๋ยวมันเมามา มันยังมีความรู้สึกอะ